จังหวัดอะไรไม่มีพระแก่ครับ ก็ที่นี่ครับจังหวัดพะเยาครับเพราะที่นี่มีแต่พะเยา แล้ววันนี้ Prographics on Tour นะครับจะพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดเล็กๆทางภาคเหนือจังหวัดนี้จังหวัดที่เป็นเหมือนเมืองผ่านเหมือนเมืองรองนะครับแต่ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ที่น่าสนใจเลยนะครับโดยเริ่มกันที่นี่เลยครับกวานพะเยาครับ ครับแล้วถ้ามาถึงกวานพะเยาแล้วนะครับก็แนะนำให้มาไหว้สักการะพ่อขุนงามเมืองนะครับที่นี่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของท่านนะครับพ่อขุนงามเมืองจะเป็นกษัตริย์ลำดับที่ 9 ของอาณาจักรพุกามยาวนะครับหรือว่าเมืองพะเยาในอดีต สมัยที่ท่านครองราชย์เนี่ยก็ทำให้เมืองพะเยาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นคนพะเยาเองก็ให้ความเคารพท่านจนมาถึงปัจจุบันนะครับถ้าเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับก่อนเดินทางต่อแล้วก็มาสักการะท่านเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับ ขอพรกันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรอพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆไปฝากทุกคนกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับภาพบรรยากาศยามเย็นที่กวานพะเยาก็สมค่ากับการรอคอยของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปเก็บภาพบรรยากาศยามเช้ากันบ้างนะครับเราจะไปกันที่ภูลังกาครับเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนรอแสงเช้าที่ภูลังกาก่อนนะครับแล้วเจอกันตอนเช้าเลยนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่ภูลังกานะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เราโชคดีมากเลยนะครับได้เจอทั้งหมอกแล้วก็แสงอาทิตย์ที่นี่นะครับบรรยากาศแบบนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่ภูลังกาเลยนะครับ ครับแล้วถ้ามาถึงภูลังกาแล้วนะครับสิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการมาจิบกาแฟที่ร้านนี้เลยครับร้าน Magic Mountain ครับเขาบอกว่าที่ภูลังกาบูมขึ้นมาได้นะครับก็เพราะว่าคนมาถ่ายรูปที่ร้านนี้นะครับแล้วก็แชร์ต่อๆกันไปในโลกโซเชียลนะครับ ต้องบอกว่าร้านนี้ใช้คำว่าโอ้โหได้เปลืองมากจริงๆครับ เพลิดเพลินกับบรรยากาศที่ภูลังกาจนหนำใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปเที่ยวกันต่อนะครับไปครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติดอยภูนางนะครับที่นี่ก็ห่างจากตัวเมืองประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับก็จะมีไฮไลท์ก็คือน้ำตกธารสวรรค์ครับแต่มีคำเตือนนะครับสำหรับท่านผู้สูงอายุนะครับการเดินลงเดินขึ้นนะครับอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าที่นี่ก็จะมีความชันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าผมจะเดินขึ้นไหวไหม เรายังไหวนะไป ตอนเดินลงก็ชิวๆนะครับสบายๆเพราะว่าเราวัยรุ่นครับ รุ่นเหลือน้อยแล้วครับ ครับในที่สุดเราก็มาเจอน้ำตกกันแล้วนะครับ น้ำตกที่นี่ก็สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินถ่ายรูปกันดีกว่าครับ และถ้าใครชอบเล่นน้ำนะครับ ก็สามารถลงเล่นน้ำได้ที่นี่ด้วย เพราะว่าที่นี่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็นจุดที่น้ำลึกถึง 4 เมตรนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับการเล่นน้ำเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะคนที่ว่ายน้ำไม่แข็งอย่างผมเนี่ยถ่ายรูปอย่างเดียวดีกว่านะครับ ไปได้เวลากลับกันแล้วครับ
นี่นะครับ ทางขึ้นเราที่เจ้าหน้าที่เขาเตือนไว้ว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุมาจะเหนื่อยหน่อยไปครับอุ้ย เห็นก็ท้อแล้ว โชคดีนะ ที่มีประเทศเพื่อนบ้าน มีลาว ขอพักหายใจแป๊บ ไม่ใช่ผู้สูงอายุแต่ใกล้แล้วครับ
ไปต่อกันนะครับวัยรุ่น แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพักเหนื่อยกันที่ที่พักของเราคืนนี้กันดีกว่าครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงที่พักของเราในคืนนี้กันแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือม่อนสามเคียนครับ ที่นี่จะเป็นที่พักสไตล์ฟาร์มสเตย์นะครับที่อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองมากนัก ที่นี่จะมีบ้านให้เราเลือกหลาย ๆ แบบนะครับ แล้วก็แต่ละหลังก็จะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งเครื่องครัวให้เราด้วยนะครับ เราสามารถนำอาหารข้างนอกมาประกอบอาหารที่นี่เองก็ได้นะครับ หรือว่าที่นี่เองก็จะมีเรื่องของพิซซ่านะครับที่ให้เราอบเองด้วยนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับก็จะมีกิจกรรมให้เราทำอย่างอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่น ไปเดินชมม้านะครับ เล่นกับหมาลาบราดอร์ที่นี่นะครับ หรือว่าไปนั่ง hang out กันที่บาร์แล้วก็ร้านกาแฟที่นี่ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราได้นอนพักผ่อนแล้วก็ดื่มด่ำกับธรรมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดหมายสุดท้ายของเราก่อนที่จะกลับกรุงเทพกันนะครับ ก็คือร้านอัดรูปร้านนี้ครับ ร้านแมงปอ Gift Shop Photo Studio นะครับ รอบนี้เนี่ยผมได้ส่งรูปมาให้ทางร้านไว้ก่อนล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าร้านนี้มีความพิเศษต่างจากร้านอื่นๆก็คือสามารถทำกรอบรูปนาฬิกาให้เราได้ด้วยนะครับ ร้านนี้เนี่ยจริงๆเขาเป็นร้าน gift shop ด้วยนะครับ ก็เลยสามารถนำรูปของเราเนี่ยไปทำเป็นของขวัญ handmade สุดพิเศษให้กับคนอื่นได้ด้วยนะครับ แต่แนะนำว่าควรจะส่งรูปมาให้ทางร้านล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับ เพื่อให้ทางร้านเนี่ยมีเวลาทำอย่างประณีตนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งรอนะครับ และที่พิเศษไปกว่านั้นคือร้านนี้ใช้กระดาษอัดรูป EP Media แท้จาก Epson นะครับ ซึ่งจะเป็นกระดาษที่กันน้ำได้ 100%แล้วก็เก็บรูปไว้ได้อย่างยาวนานนะครับ ผมก็เลยสั่งเพิ่มรูปจัมโบ้มาอีกหนึ่งอัลบั้มนะครับ ดูสีสันสิครับ สดใสมากเลย แถมร้านนี้นะครับยังมีบริการการถ่ายภาพแบบครบวงจรเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหน้าตรงนะครับ 1 นิ้ว 2 นิ้ว การอัดรูปขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่สุดได้จนถึง 24 นิ้วเลยนะครับ และแถมยังมีสตูดิโอถ่ายภาพเป็นของตัวเองด้วย ก็สามารถมาใช้บริการที่นี่กันได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ได้รูปสวยๆ แล้วก็นาฬิกาเก๋ๆกลับไปติดฝาผนังที่บ้านแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี บริษัท VMOUNT and Trim ที่ทำให้ทริปดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นได้อีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราทีมงาน Prographics on Tour นะครับ ทางช่องทางของ Facebook และก็ YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ